สวัสดีครับผมดันอาร์คนะครับ คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับแค่อยากจะมาสมัคร WeChat นะครับอยากสาธิตนะครับในเวอร์ชันใหม่เลยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับในหน้าตานี้นะครับทุกคน โอเคก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องดันอาร์คด้วยนะครับ สำหรับใครที่สมัครได้แล้วนะครับผมก็ยินดีนะครับ สำหรับใครที่สมัครยังไม่ได้นะครับก็เสียใจและก็ขออภัยนะครับ โอเค นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมช่วยนะครับก็อย่าลืมติดต่อได้ที่เพจนะครับยินดีเสมอนะครับ แต่อาจจะมีเวลาว่าง ผมก็ตอบนะครับ โอเคสำหรับใครที่ทักแล้วแต่ผมไม่ตอบนะครับขออภัยด้วยนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับตรงนี้นะฮะก็ อัปเดตใหม่ๆก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเคในเวอร์ชันใหม่เลยนะครับ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็รอดูกันเลยนะครับ โอเคครับอัปเดตใหม่ๆก็อาจจะช้านิดนึงนะครับรอสักครู่นะฮะ โอ้โหช้ายังไม่เข้าอีกนะคะ โอเคก็กดเริ่มนะครับ โอเคผมลืมบอกนะครับในคลิปนี้ไม่มีสูตรหรือ ว่าไม่มีวิธีการสมัครนะฮะ ก็อยากจะมาสาธิตในการสมัครเฉยๆนะครับว่าจะได้หรือเปล่า โอเค อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเอา เอส เอ็ม เอส กับคนนี้ด้วยนะฮะ สำหรับใครที่ส่งเบอร์แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่อ่านหรือยังไม่ตอบนะครับก็ ขออภัยนะฮะ โอเค ผมก็ ปิด นะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยในรหัส นะครับอาจจะมีเบอร์ โทรนะครับ ผมก็ปิดเลยนะฮะโอเค โอเคก็ใส่รหัสยืนยันนะครับแล้วก็กดถัดไป ก็ต่อไปนะครับ โอเค อาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็ แบบนี้ ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรา จะไปยืนยันอีกทีนะครับ ในนี้เลยนะครับเขาจะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับโอเครอสักครู่นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคเขาจะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อให้เราจะไปยืนยันอีกทีนะครับ โอเค ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ อันนี้เป็น เวอร์ชันใหม่นะครับ เขาจะเติมอันนี้นิดนึงนะครับ ก็กดถัดไปเลยนะครับสำหรับ การยินยอม สำหรับ WeChat นะฮะ โอเค ก็ให้เราเลื่อนไปข้างล่างนะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ โอเค แล้วก็กดติ๊กถูกอีกครั้งนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น อันนี้ก็เสร็จอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะกดก็ได้ ไม่กดก็ได้นะครับ กดเลยนะครับ แล้วก็กดต่อไป แล้วก็กด เสร็จสิ้น โอเค โอเคนะครับ ก็ ยินดีกับคนนี้ด้วยนะครับที่สมัครได้นะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมช่วยนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อได้ที่เพจนะครับ แต่ อาจสมัครไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับ ก็ขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในช่องดัดหากด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดต่อได้ที่เพจนะครับ ยินดีนะครับ โอเค